สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับมดหยิบเป็นตัวรถ MPV 11 ที่นั่งนะครับผมอย่าง เจ้าตัว Hyundai H1 นะครับผมตัว 2.5 นะครับเป็นตัว Elite นะครับสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2018 เลยนะครับรถขับใช้งานไปน้อยมากๆ เพียงแค่ 61,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะสภาพภายในภายนอกคันนี้ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับราคาเพียงแค่ 979,000 บาทนะฮะ เหมาะสำหรับเป็นรถยนต์ครอบครัวขนาดใหญ่นะครับผมหรือว่าใครจะออกไปวิ่งงานนะฮะมดแนะนำเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับไฟหน้าเขาจะมาพร้อมกับเป็นตัวระบบไฟหน้า reflector นะครับซี่กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะฮะแล้วก็โลโก้ Hyundai ชัดเจนโครเมียมตรงกลางนะครับส่วนด้านล่างนะฮะเป็นตัวไฟตัดหมอก LED ออกศูนย์ออกโรงงานคู่หน้าเลยนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กอลลอยขอบ 17 นะครับออกศูนย์ออกโรงงานเช่นกันนะครับดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับไฟเลี้ยวตรงปลายกระจกเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะกระจกข้างเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถสีดำเงาแบบนี้นะฮะรอๆดูๆเลยนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถ11 ที่นั่งนะฮะเบาะภายในเป็นสีครีมสีเบจนะครับแล้วก็ห้องโดยสารนะฮะค่อนข้างที่จะกว้างมากๆนะฮะถือว่าเป็นรถยนต์ครอบครัวขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ใช้งานได้ตามอเนกประสงค์เลยจริงๆนะครับ ตัวรอยอาร์คนะฮะชัดเจนนะครับออกมาจากทางโรงงานนะฮะไม่เคยมีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็นรถบ้านนะฮะรับมาจากมือลูกค้าเลยนะครับพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับเป็นโลโก้ Hyundai ตรงกลางโครเมียมชัดเจนตรงนี้นะฮะแล้วก็เป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะในตัวพวงมาลัยเลยปรับโหมดเปลี่ยนโหมดได้เลยนะฮะเลขไมล์ขับใช้งานไปน้อยมากๆที่ผมได้บอกไปนะฮะเพียงแค่ 61,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับสำหรับ H1 คันนี้นะครับใช้งานไปน้อยมากๆเลยนะครับท่านใดมองหาหรือว่ากำลังสนใจอยู่ติดต่อมาหากับโมดนัดวันมาดูนัดวันมาชมรถตัวจริงกันก่อนได้นะครับ หน้าจอนะฮะออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัวเกียร์นะครับเป็นระบบเกียร์ออโต้นะฮะมาพร้อมกับเป็นตัวระบบ Sequential ขึ้นลงเกียร์ได้เลยนะครับแอร์นะครับเป็นแอร์แบบปรับมือนะครับแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิแบบออโต้ด้วยนะครับรู Type A มีมาให้1รู1หัวนะฮะรู AUX อีก1หัวแล้วก็รู Power Outlet มีมาให้อีก1หัวเช่นกันนะครับจุดวางแก้วน้ำนะฮะมีมาให้2จุดนะฮะสำหรับฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารนั่นเองนะฮะสามารถพับลงมาเป็นจุดวางแก้วน้ำได้เลยนะฮะตรงเบาะตรงกลางนะครับจะประมาณนี้เลยนะฮะเบาะเขาค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะฮะคันนี้รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้มีการเก็บงานหรือปรับสภาพใดทั้งสิ้นนะฮะเราจะมีการเก็บงานนะฮะก่อนส่งมอบอีกครั้งนะครับผมให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะครับ สำหรับไฟหลังเขานะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับตัวนี้ยังไม่ได้เป็นตัว minor change นะครับ ยังเป็นปี 2018 นะครับเบาะแถวที่ 3 ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ หรือว่าท่านใดนะครับที่ไม่ได้มีผู้โดยสารเป็นจำนวนมากอยู่แล้วนะฮะส่วนมากเขาจะถอดเป็นตัวเบาะหลังหรือว่าเบาะแถวที่ 3 หรือว่าแถวที่ 2 ออกนะฮะเพื่อเว้นช่องไฟนะฮะเพื่อให้นั่งสบายมากขึ้นแนวสไตล์ VIP นั่นเองนะฮะฝาหลังก็ฝาหลังเดิมเลยนะฮะสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะฮะออกมาจากทางโรงงานน็อตไม่มีรอยแกะรอยขันรอยบิ่นใดๆทั้งสิ้นนะฮะคันนี้นะครับมดแนะนำเลยนะครับราคาเพียงแค่ 979,000 บาทเท่านั้นนะครับถือว่าคุ้มค่าและตอบโจทย์กับราคานะครับคันนี้ ได้เป็นตัวรถ MPV นะครับ 11 ที่นั่งแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดสนใจหรือมองหาอยู่นะครับ ติดต่อมาหากับมดกันก่อนโดยตรงได้เลยนะครับผมหรือว่าจะติดตามนะฮะไว้เรื่อยๆก็ได้นะฮะมดหยิบให้ลูกค้าทุกท่านได้รับดูรับชมทุกวันแน่นอนนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับมดก็ต้องขอฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการพิจารณาไว้ด้วยนะฮะสำหรับ Hyundai H1 คันนี้นะครับผมท่านใดสนใจนะฮะติดต่อมาหากับมดโดยตรงได้เลยนะครับผมที่เบอร์นะฮะ098นะครับ490นะครับ2739นะครับช่องทางในตอนอื่นเพิ่มเติมมดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ทั้งหมดด้านล่างนี้นะฮะ กดลิงก์ไปติดตามรับชมมดได้เลยนะครับผมหรือว่าฝากกดไลค์นะฮะถ้าท่านใดถูกใจเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มดกันไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้มดในการทำคลิปทุกๆวันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะมดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ